นี่ไงมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น เดินไปสิเดินไปเฮ้ยโถ่เอ้ยยังรู้อีก ปิดประตูใส่แม่งเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่าร้องอย่าร้องสิ เฮ้ย มาต่อกับตอนที่เก้าหลังจากนิ้วมือเราโดนตัดไปเรียบร้อยแล้วนะ เออ คือเอาง่ายๆหนีหมอไอ้นั่นเหรอมั้ง กดค้างเพื่อนี่ หนีหมอ เปิดไปเลยมันใครอะใครอยู่ตรงนั้น เฮ้ย ทางปิด เฮ้ยมีทางไปปะวะ ไม่มี
I'm not a patient. I'm an executive, just like him. Like Traeger. He got the gene and he's still alive. Still the Wernicke's nightmares.
รักษาเขามีชีวิตอยู่
He works too well.
จะออกไปทางประตูหลักเลยด้วย
They couldn't control it. And you can't control it. Nobody, nobody, nobody!
อะไร
He'll find you. He'll kill you. He's coming now.
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เขาจะตามล่าแกเขาจะตามล่าเออรู้แล้ว หมอเร็ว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 แอบดิแอบ ชิบหายแล้วน่าจะออกไปตั้งแต่แรก โอ้ยเฮ้ยมันก็มาหาใต้เตียงด้วยเหรอ เฮ้ยตัวนี้ฉลาดจังวะสมกับเป็นหมอเลยเนี่ย ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วไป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  ไป เฮ้ยช่างหัวมันช่างหัวมันช่างหัวมันไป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  ลองออกทางนี้ลองออกทางนี้ปิดปิดมาสิเออปิดเออตามกูไม่ทันหรอก เร็วเร็วเร็วกดกดฮะลิฟต์นี้ต้องใช้กุญแจลิฟต์นี้ต้องใช้กุญแจชิบหายแล้วแล้ว กุญแจกูจะเอาของมึงที่ไหน ฆ่าฉันฆ่าฉันโทษที ช่วยไม่ได้หรอกนะ เชี่ย ลิฟต์นี้ต้องใช้กุญแจ ชิบหายกุญแจอยู่ที่ไหน มันบอกให้ใช้กุญแจแปลว่าต้องหากุญแจได้เลย ยังไงวะ เราต้องไปทางไหนอ่ะ กุญแจอยู่ที่ไหนก่อน เสียงมันเข้ามาใกล้แล้วเสียงมันเข้ามาใกล้แล้ว ฆ่าฉันฆ่าฉัน
Kill me.
Kill me คงต้องไปแล้วล่ะ แล้วกุญแจอยู่ไหน แล้วกุญแจอยู่ไหนก่อน เดี๋ยวคือไปทางไหนได้อะกุญแจอยู่ไหน เปิดไม่ได้ฝั่งนู้นมันปิดอ๋อนี่ไง ทางขึ้นทางขึ้นไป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 เออไปเร็ว เฮ้ยมือขาด มีใครอยู่ไหม ไม่มีนะ ฮึบ จุดเซฟฮึบ ไม่ดันหรือดันดีไม่ดันแหละ เปิดได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ยังไงดี คือกุญแจอยู่ไหนอะ กุญแจกุญแจครับ คือกุญแจอยู่ไหนก่อน เฮ้ยเชี่ยเชี่ยแล้วเชี่ยเชี่ยแล้ว
Let's teach you the seven habits.
เฮ้ยเชี่ยแล้วแอบไหนอะ ปะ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 ไปดิไปดิเร็ว ไม่อยู่ครับผมไม่ อยู่
Hey, nobody likes a quitter.
เฮ้ยไม่มีใครชอบ ไอหมอเวนเอ้ย ไปยัง หรือมันต้องดันไว้เพื่อไว้ จูกวะ ชิบหายแล้วชิบหายชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Corporate luncheons and golden parachutes.
พวกข้าราชการ
Where are the survivors? Where are the sharks?
ไม่นะไม่นะไม่นะ
I've been chumming
ไม่นะไม่นะออกไป
Yeah, I should have cut his feet first.
ตัดขามันซะตั้งแต่ที่แรกจะได้ไปไหนไม่ได้
Amateur mode.
เอาไงดีเอาไงดี ต้องใส่ต้องเปิดประตูไว้จุกว่ะ โถ่เอ้ยโถ่เอ้ย โถ่เอ้ย พลาดเองแหละไม่ได้ดันไปจุก สงสัยต้องดันทีนะ ไปทางอื่นไม่ได้แล้ว เออดัน ดันดันไปเร็วเร็ว เร็วเร็วเปิดดิเปิดเปิดเปิด เฮ้ยอย่าอย่า เฮ้ยเฮ้ย ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหนเร็ว ปิดประตูปิดประตูปิดประตู เร็ว เร็วเร็วเร็ว โถ่เอ้ย
Hey, nobody likes a quitter.
ข้างบนนั่นมันทางขึ้นเปล่าวะ คงไม่ใช่ทางขึ้นสินะ แล้วคีย์การ์ดมันจะอยู่ไหนอะ อย่าลุกเร็วสิ เออไปไป ไปไปไป กดเมาส์เพื่อปิด ไอ้เหี้ยดังเกิน คีย์การ์ดอะคีย์การ์ด หาทางหนีด้วย คีย์การ์ดคีย์การ์ดพี่มีคีย์การ์ดให้ผมไหม โรงพยาบาลนี้อยู่ไม่ได้ คีย์การ์ดคีย์การ์ดคีย์การ์ด เฮ้ยออกไปสิออกไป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 วิ่งดิวิ่ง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  วิ่ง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  วิ่งออกไปออกไปเร็ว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 ปิดปิดปิด ไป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 ดิวิ่งดิวิ่งดิมึงรอป้าตัดริบบิ้นเหรอฮะไปดิ ไป ไป ไปไปไปเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ ไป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  มาเปิด เปิด เออ เจ็บว่ะไม่มีคีย์การ์ดอะหาคีย์การ์ดจากไหนอะ คีย์การ์ดมันอยู่ไหน ไอหมอนี่มันฉลาดจังวะ คีย์การ์ดอยู่ไหนเนี่ย ต้องมีคีย์การ์ดดิ ฝั่งนู้นเราดูหมดยังวะ น่าจะดูหมดแล้วล่ะ ไอหมอโรคจิต คีย์การ์ดมันเก็บไว้ไหนอะ ปะดี คีย์การ์ดมันเก็บไว้ไหนคีย์การ์ดมันเก็บไว้ไหน หมอไปทางนั้น คีย์การ์ดเก็บไว้ไหนวะ เอาไงดีเอาไงดี ฮึบ วิ่ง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 โอ้โห จะวิ่งจูกันอีกไหม อย่านะตาสายตาสั้นนะสิมองไม่เห็น โถ่เอ้ยสายตาไม่สั้นนี่หว่า ไป จะยังไงดีอะคีย์การ์ดมันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โห ลงมาอย่างนี้ เอาซะเสียวไส้เลย เออ ไปทางนู้น ไปทางนู้น เข้าไป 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 คีย์การ์ดอยู่ไหน คีย์การ์ดอยู่ไหน อืม ต้องไปทางไหนต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงมันมา ทางข้างหน้าข้างหลังเนี่ย มันต้องไปทางไหนอะ อย่าลุกขึ้นมาสิ โอ้ย โดนตีไปกี่รอบแล้วเนี่ย เฮ้ย ไอ้นั่นใช่ไหม อย่าขยับตัวบ่อยดิ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย อย่าขยับตัวกันบ่อย เฮ้ย มีประตูด้วย เฮ้ย เฮ้ย นี่ห้องน้ำ ปิด เออ โอ้โห ปิดซะดังเลย เฮ้ย นี่มันที่แอบนี่วะ มีทางเข้าไหม เออ ไม่มีทาง ไม่มีทาง โอ้โห ไม่มีทางซักแอะ เอาไงดีอะ แล้วมันต้องไปทางไหนต่ออะ โอ้โห อย่าสะดุ้งออกมานะ เปิดตรงนี้นี่ เจอนี่ไม่แปลกใจเลย ยังไง เฮ้ย มีประตู นี่ไงมันอยู่นู้น มันอยู่นู้น เดินไปสิ เดินไป เฮ้ย โถ่เอ้ย ยังรู้อีก ปิดประตูใส่แม่งเลย เฮ้ย เฮ้ย อย่าร้อง อย่าร้องสิ เฮ้ย ไปไปข้ามกระโดดข้ามไปข้ามไปเร็ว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  เฮ้ย ไอ้บอบ้า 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 เออ เปิดประตู ปิดใส่แม่ง ปิดใส่แม่ง เออ เฮ้ย นี่ไงทาง ดัน เรียบร้อยแล้ว ดัน เปิด เปิด ปิดใส่แอนอีกอันหนึ่ง เออ มันไม่เห็น มันไม่เห็น เฮ้ย ไป มึงอย่าลองสิ มึงลองกันทำไมอะมึงลองทำไม เฮ้ย มีทางขึ้น ขึ้นไป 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 ขึ้น ขึ้นดิ ขึ้น ขึ้น เออ โอ้ ตาย ตาย โดนแทงขนาดนี้ เออ เออ คงไม่เจอหมออีกนะ มาโผล่ที่ไหนอะ ฮึบเฮ้ยโผล่ที่ไหนโผล่ที่ไหนจุด save แล้ว นี่ห้องน้ำเหรอ อ๋อห้องน้ำเหมือนห้องนั้นไปเลย อย่ามานะหมอ โอ้ยห้องสะโล่งเลย ต้องไปทางไหนอะ คีย์การ์ด แค่คีย์การ์ดอันเดียวเนี่ยประตูปิดอีก อย่ามานะหมออย่ามานะ อย่านะ ประตูปิดโอเคหมอมาไม่ได้เฮ้ยทางนั้นหมอมาไม่ได้เฮ้ยนั่นไงกุญแจ ฮึบ ฮึบ มีทางหนีป่ะ เฮ้ย ตรงนี้เปิดได้ป่ะวะ ฮึบ เฮ้ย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 มันมา ไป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 ปิดประตูใส่ปิดประตูใส่ปิดประตูใส่แม็กเลยเดี๋ยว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 แอบห้องน้ำประตูไหนกลางแม่งเลยเออ อย่านะอย่านะอย่านะ อย่านะ เปิดมากูวิ่งจุกจริงด้วย อย่านะ มาไปยังวะ เฮ้ยทำไมห้องข้างเปิดอ่ะเมื่อกี้ปิดไม่ใช่เหรอ หมอไปยัง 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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  ไปไปเฮ้ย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 โถ่ประตูพังเหรอประตูพังมึงไม่ต้องถือกล้องแล้วไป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 ทางไหนไปทางไหน ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้แอบใต้เตียงแอบใต้เตียง ไม่เห็นหรอกเฮ้ยแล้วมึงจะลุกออกมาทำไมเรา ไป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  ไปไปแอบใต้เตียงนี้ ได้กุญแจแล้วที่เหลือคือไปที่ ไปเถอะกูไม่อยู่กับมึงแล้วไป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  ไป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 ต้องไปที่ลิฟต์ไปที่ลิฟต์ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์อยู่ไหน ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์อยู่ไหนเออจำได้นี่นี่ประตูทางออกลิฟต์อยู่นี่ เย่ไม่ทันหรอกเรียบร้อย แอบรอดแล้ว เฮ้ยแล้วมึงมาทำอันนี้ได้ไงเฮ้ยอย่าอย่าอย่า เฮ้ยออกไปออกไป ออกไปเออผลักผลักมัน ออกไปไอ หมอแก่เอ้ยชิบหายมันเข้ามาได้ เออโดนนิบหนีบเออ ตายซะ เออ เป็นไง ฮะ เจ็บไหมเจ็บไหม มึงแทงกูกี่แผลเนี่ย เจ็บบ้างไหมถ่ายศพไว้ถ่ายศพไว้ โอ้ มีใครจดโน้ตอะไรเพิ่มเนี่ย วอลไรเดอร์ งานเลี้ยงฝูงแมลง ความตายของเทเกอร์ เอาลิฟต์หนีบมันซะ ใช่ แล้วออกไง เนี่ยทางออกอยู่แค่ข้างหน้าแล้ว หมอมึงทำลิฟต์ค้างอ่ะอ่ะโอเค โอ้โห โอ้โหแล้วกูจะลงได้ไงเนี่ย อืม ก็จบไปแล้วนะครับกับการฆ่า หมอ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe แล้วก็ติดตามชมตอนต่อไปนะครับบ๊ายบาย